เริ่มกันที่ข่าวแรกครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี เชิญหิรัญบัฏพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ถวายแด่พระพรหมวชิราลังการวัดเพชรวรารามจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี เป็นผู้เชิญหิรัญบัฏพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ถวายแด่พระพรหมวชิราลังการวัดเพชรวรารามพระอารามหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์และเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระเทพวชิระเวที
พระพรหมวราลังการอายุ 94 ปี พรรษา 74 สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตกนิกาย เกิดเมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2472 มีภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลบาลี่ อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี อุปสมบทเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2492 ณ วัดบรมนิวาส แขวงรองเมือง เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 4 5 6 7 เจ้าอาวาสวัดเพชรวราราม พระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ เป็นที่ศรัทธาของพุทธศาสนิกชน สามารถสนทนาธรรมได้ดี สุขภาพแข็งแรงและความจำดี
พระเทพวชิระเวทีอายุ 65 ปี พรรษา 39 ปัจจุบันเป็นเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย และเป็นเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุราชวรวิหาร ตำบลศรีสัชนาลัย อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย และเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระเทพวชิระเวที